สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับแนนนี่โอซาก้ากันที่ครัวป้าบุญสองนะจ๊ะ ในซอยหนองเกตใหญ่มาทำไมนะเหรอ ก็มางาน Happy Birthday ของพี่สาวคนสวยเจ๊น้อยจ้า นี่เค้กวันเกิดวันนี้ น่ารักกิ๊บเก๋ยูเรกาเหมือนเจ้าของงานวันเกิดเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะตัวจริงเสียงจริงน่ารักเหลือเกินพี่น้อยนะจ๊ะ อ้าวแชะรูปหมูกันนิดนึง บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ เราก็มาชมปลาคาร์ฟกันนะคะ วันนี้เสื้อออกแนวจะสีสันกันนิดนึงนะจ๊ะ ไปร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับเจ๊น้อยกันเลยจ้า
อ้าว
Happy birthday to
น้องน้องน้องมาถือคนหนึ่ง
Happy birthday, birthday to you. Happy birthday
ถือคนได้ถือไป
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ดูสิคะปลาคาร์ฟที่นี่เยอะแยะมากเลยนะคะ วันนี้ก็มาสนุกสนานกันที่ครัวป้าบุญสองนี่แหละจ้า เมนูวันนี้นะคะ เราก็จะมีกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ โอ้โห คำโตๆน่าอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีปลากระพงนึ่งมะนาว โอ้โห อันนี้รสจัดจ้านอร่อยมากเลยค่ะ ขอบอกว่ามาที่นี่ต้องลองนะคะ เมนูนี้อร่อยเลิศรับรองได้ค่ะนี่นะคะ โอ้โห มาแบบร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ น่ากินจริงๆเลยค่ะ ตัวนี้ขนาดใหญ่มากเลยนะคะ น่าประมาณเกือบโลได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ โอ้โห นี่ไง ผู้สาว เอาปลากระพงมาเสิร์ฟก็จะมาแบบ ใหญ่ๆโตๆแบบนี้นี่แหละค่ะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเราจะไปจุดไฟให้มันร้อนๆกันเลยนะจ๊ะ สีสันน่าทานไหมล่ะเธอ โอ้โห มาลองให้ได้นะคะ กับครัวป้าบุญสองนะคะ อยู่ในซอยหนองเกตใหญ่นี่แหละค่ะ ข้ามทางรถไฟมานิดเดียวประมาณ 100 เมตรก็ถึงแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ นี่สีสันน่าทานเหลือเกิน ก่อนจะทานนะคะ เราก็จะเติมน้ำซุปของปลากระพงนึ่งมะนาวไปก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้โห สีสันน่าทาน พอได้ลิ้มลองนะคะ รสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวหวาน กำลังพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ตอนนี้เราราดน้ำซุปกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมไปรับประทานกันได้เลยนะ โอ้โห
ค่ะวันนี้ก็มางานวันเกิดพี่สาวคนสวยของเรานะคะ เกิดวันที่ 24 เตรียมทายหวยกันได้เลยค่ะนะวันนี้นะ ขอให้เจ๊มีความสุขมากๆนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับยำยอดมะพร้าวกุ้งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ
น่ากินจริงๆเลยค่ะ อ่ะ มาดูพี่นิวรีวิวกันบ้าง โอ้โห คำโตคำร้อนๆไปเลยนะจ๊ะสำหรับปลากระพงนึ่งมะนาว อร่อยไหมล่ะคะพี่นิวโหสุดยอด ส่วนเมนูนี้นะคะเขาเรียกว่าหมูป่าผัดเผ็ดจ้ะ แต่ว่ารสชาติเขาก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เลยหน้าตาของยำยอดมะพร้าวกุ้งนะคะ โอ้โห รสชาติอร่อยอร่อยจริงๆ อันนี้เป็นข้าวผัดปูนะคะ จานนิดนึง โอ้โห น่ากินไหมล่ะคุณเพื่อนๆเจ้าขา นี่เป็นหอยเชลล์ผัดฉ่านะคะ เมนูวันนี้เยอะจริงๆ ขอบอกว่ามากัน 5 คนเนี่ยอิ่มแปร่เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ เนื้อก็จะประมาณเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่องเทศครบครันจริงๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันดีกว่าค่ะ มาดูตอนให้อาหารปลาคาร์ฟกันดูสิคะ ปลาเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สีสันสดใส โอ้โห น่ารักจริงๆเลยค่ะสำหรับปลาคาร์ฟนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณวันเกิดในวันนี้นะคะเจ๊น้อย ก็ถ้าคนไหนสนใจโปรโมทร้านจัดมินิคอนเสิร์ตก็โทรหาแนนนี่ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0647010917 ฝากกดตาม กด ไลค์กดแชร์ ช่องแนนนี่โอซาก้าที่ YouTube ด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า